น้องบอกว่าอยากได้เกมยิงปืนอ้าวเดี๋ยวเพิ่งดาวชิบหายละ
ชิบหายตายหาแล้ว
ใครนะ
กูเอง
เดี๋ยวดูคนก่อน อ้าวมะเมียว กลายเป็นซากเน่าให้หนอนเจาะไปแล้วไม่นะ
ปืนมันมีดีไหมอ่ะ
ไม่
แล้วกูใช้ปืนอะไรอ่ะ
เอ้ยปืนอันนี้ดีอยู่
อย่างนี้ต้องบุกแล้วล่ะ กำลังไปนะรอก่อน
ไปไหน
ไปห
อ๋อไอ้สัตว์ไปกันหมดแล้วเหรอ
ายามึงเอ้า ก็หาดี
ให้เขาขับรถไปไหม
ก็แกไม่มานะ
โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ระวังด้วยมันมีคนนะ
กูว่ากูตายแล้วล่ะอ้าวกูตายกับรถดิ
ในหมวดหนึ่งแล้ว ปืนพกก็
เฮ้ยรถมึง กูจะปิดรถสตาร์ทยังไงดีอะ
เฮ้ย ไม่มีอ่ะดูเราอยู่ไหม
ไม่เขาตั้งค่าปุ่มอยู่
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงมามีคนยิงมาหาเขาอ่ะ
คนระวังระวัง
ระวังนะพวกมึงอะไม่อยู่กับกูกูจะได้เสื้อไหม
สวยดาว หนึ่ง
ความไหว
ไอ้เหี้ยอะไรกับสองคนเลยอะ
ฆ่าเพื่อนฉันเหรอ เก้ยอ้อ
น้ำหน้าไอ้เหี้ยของน้ำหน้า
โดน อ้า
อยู่ไหนอะบ้า
ช่วยด้วย จะฆ่าเพื่อนมันฆ่าฉันแน่เลย เฮ้ยแบมยิงคนก่อน
มันอยู่ไหนล่ะ
โอเคจังหวะนี้โอ้ยเพื่อนตายแล้วว่ะ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะไม่เหมียวตายแล้วเหรอ
ตายแล้วไอ้เหี้ยโดนยิงสองตัว
คนมาคนมา สวย มันยังไม่หมดนะเหลืออีก ดูคนด้วย แบมคนมีคนอยู่ จะอ้อมไปเหรอ มีสโมกไหมโอเค ไปหาดูของมันแป๊บ ผมไม่รู้ว่าวิธีไหม
กูก็ว่าอยู่ ยิงไม่ได้
เฮ้ยนั่นไงคนเจอคนเจอคน
ไหนบาสอยู่ไหน
ฝั่งนี้ นี่ อ่ะมาละ
เฮ้ย
แบมระวังตรงหินเลย เดี๋ยวลูกปืนก่อน มา
อยู่ไหน
มันไปไหนแล้วอ่ะ
VSS VSS ไม่เอาตายเหรอ
ตายแล้วเพื่อน
แล้วมึงดูใครอ่ะ
ดูมึงอะไร
อ้าว อยู่ไหนอ่ะ
แบม
ข้างหลังหลังบ้านหลังบ้าน นั่นไงหยุดมันนอนตรงพื้นแบม
อ๋อ
สวย
อ๋อ
มันตายแล้ว
เอาไอ้ควายตายแล้วเหรอ
บ้านมีไกลๆตัวหนึ่งอะค่ะ
ไหน ตกใจ ตรงไหนอีกไกลๆ
แบมมึงหันไปทาง
อู้กระเป๋าหมวกสวยจังอะไร
อะไรวะหันไปทาง ซ้ายดิ ซ้ายซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายไกลๆ
เดี๋ยวขอฮิวแป๊บ ไม่ใช่มันอยู่ตรงนั้นบ่ ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงบ้านหลังนั้นเหรอ
แบมมาเข้าวงเถอะก่อน มาเข้าวงเถอะก่อนมาสัน
เข้าวงเถอะ
เข้าวงก่อนเถอะ
<laughs> เข้าวงแต่ก่อนคืออะไร
บ้านนำนี้ ไปไหนแล้ว
อ้า ไหนไหนมันอยู่นะ มันอยู่ไหนโอ้นั่นไงอยู่นู่นอยู่นู่น
แบม แบมมึงหันหน้าไปยิงมันก่อน
แบมอยู่นู่นแบมอยู่นู่นด้าเธออยู่นู่นอยู่นู่น
อยู่ไหน
อีจอยอ่ะมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นอยู่นู่น
มาอยู่นี่กัน
เห็นทิศทางไหมนะ มันระยะมันไกลเกินไปเหรอนี่ไงทางนั้นน่ะ
โอ้
ไม่
ยเหี้ยมันเล็กจังวะ
หิวกันได้ไม่ง่าย
บ้านมาหลังบ้าน
บาสมานี่ดิควาย
บ้านมาหลังบ้าน
วิ่งมา
นะ
เกือบตายแล้วบ่ล่ะ
กูเป็นคนที่มองแบบว่ามองเขายิงมาไม่ทันเท่าไหร่
แล้วแกมันสายตาสั้นไงล่ะ
เลือกเล็กชิบหายเลย
แกมันไม่มีเซนส์พับจีเลย
ช่วยตัวเองได้มึงเด้อกูไม่
เย้
บาสมันยิงอะไรกันวะไอ้เหี้ยตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่อ่ะ
ระวังระวัง
พวกมึงมีสองคนเองพวกมึงวิ่งเข้าวงหลบไปก่อนเลยจ้ะ
ปะเราต้องรีบแบมแบมวิ่งมาก่อนเลยแกเห็นวงไหมน่ะ
บาส ไม่เอากูไม่กลัว
กูไม่กลัว
กลัวทำไมมันไม่ตายจริงหรอกโอ้
ตายโพดมันจะสะสมการตาย
ป้าตามมานะป้าเสียงมันดังมากเลยอ่ะ
ไปกันเลยไปกันเลยแกไปกันเลยแกไปกันเลย
มันเหมือนมันปาระเบิดใส่กันเลยอ่ะ
ได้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 
แม้เสียงปืนอยู่ทางนั้น
ไอ้เหี้ยหูฟังกูมาสมจริงเกินไปเปล่าวะกูกลัวนะเนี่ยข้างหน้าก็มีอ่ะ
โอ้ตาย
เอาวิ่งไปไม่ได้
รอแกเล่นเกมผีไม่ได้อะเล่นเกมผีแกคงหัวใจวายตายแน่เลย
อ้อมไปอ้อมไป
อ้อมยังไงอ่ะ
อ้อมข้างหลังอ่ะอ้อมข้างหลังไปเนี่ยโอ้ย
อ้อมตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่อ้อมห้อง
อ้อมนี่เหรอ
เออนั่นแหละ
บาสไปไหนอ่ะ
ก็นี่แหละจะเข้าวงเนี่ย
มันได้ยินเสียงตีนเลย
ด้านหน้ามีคนยิงใช่ด้านหน้ามีคนยิงกัน
นี่กูอ้อม
เออนั่นแหละแบมอ้อมอย่างนั้นแหละ
หรือกูไปทางไหน
แบมตามมาตามป้ายชื่อมา
ไหนวะ บาสอยู่ไหนอ่ะเอ้าแล้วมันไปไหนอ่ะ เอ้า
เข้าวง
มัน
บาสมึงจะผ่าวงกระสุนไปไหนนะเพื่อน
เอาแล้วบาสไปโคตรไกลเลยโอ้ยเวน
เอาเหรอเราต้องอ้อมไปฝั่งไหน
อ้อมมาตามแบมเมื่อกี้เนี่ย
มึงพากูไปข้างหน้าเลยนะเนี่ยบาส
แล้วเมื่อกี้น่ะตรงนั้นมันกระสุนเยอะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่เออ
ไม่เป็นไรตายก็ตาย
แบม
แบมไปก่อนเลยแบมแบมไม่แบมแบมแบมอย่ามา
แบมไปที่กูบอกเมื่อกี้เพื่อน
แบมแบมฟังมะเมียวแบม อีจอย
<laughs>
มึงกลับไป <laughs> ฟังมะเมียวไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยเหี้ยแล้วให้กูวิ่งไปวิ่งมาทำไม
มึงกลับมาทำไม
มันจะตายจะได้หยุดไงจะได้พักผ่อน
อุ้ยบาสวง โอ้ย โอ้ยวง
มึงวิ่งไปเลยมึงไม่ต้องห่วงเหี้ยอะไรไอ้สัส
เฮ้
ว้า
ว้า
ว้าย
วิ่งไปเลย
ว้า
อุ้ยมาเหมียววิ่งยังไงให้มันทันวงอ่ะ
แม้มคนข้างหน้ามึงเห็นไหมน่ะ
ไหน
นี่อยู่ทางนี้นี่
ยังไงยังไง งอ
ไอ้เหี้ยแม่งยืนกระโดดอยู่กว่าจะเห็นไอ้สัสเลย
สวย
โอ้ยควยเอ้ยไม่ถนัดเลย
ยิงตูดมัน
มาเหมียวช่วยด้วย
แบบวิ่งเข้าวงเลยจ้า
ยาวๆเลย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 ยาว
กูมองไม่เห็นคนจริงๆนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
มาเหมียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกดผิด
ไอ้ ไอ้แบมวิ่งวิ่งแบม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 วิ่ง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 
วิ่งไปเลยกระโดดด้วย
วิ่งแบมแบมแบมโดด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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหยาโฮไปเลยไปไปไป
มึงเอาปืนออกไม่ต้องถือปืน
เฮ้ยมาเหมียวกูฮิวเลยไหม
อย่าเพิ่งเข้าวงทัน
กูจะหิวไหวสัตว์แป๊บเดียวยังฉีดยาพืดปาดพืดปาด
ไปวิ่ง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  เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ แบมวิ่ง
โอ้ยควาย
แบมลง
วิ่งมาวิ่งมา
เอ้ย
โอ้ด้านหน้าก็มีไอ้โอ้ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาชุบไปเลย
วิ่งแบมมึงเข้าวงก่อน
แกเข้าเลยทิ้งฉันไว้ที่นี่แหละ
กูกำลังผ้าพันแผลอยู่
โอเคกูนึกว่าจะช่วยกู ตายแล้วโอ้ย
ตายเลย เฮ้ยแรงกูขึ้น
เบอร์มี
มึงดูแรงกูขึ้นนี่ มันบอกว่าที่1ซีซั่นมาท่าน กูฆ่าคนเดียว
จบแล้ว
อาร์ตกูฆ่าคนเดียวกับพวกมึงอ่ะดูดิ เท่ปะล่ะกูฆ่าบอททั้งนั้น